สวัสดีครับ นี่คือ Get Talk
เชี่ยจริงจังไปว่ะ
แล้วต้องเอาไงวะ
อย่างนี้ไง Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
Get Talk Podcast เพื่อนคู่หู
โอเค เอาเนี้ย
ตามใจ
Just Do It Podcast อยากรู้เรื่องหนัง
Just Do It Podcast ไม่ว่างดู
ก็ฟังได้
Presented by SF Cinema
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมแชมป์ธกิจ
และผมเจอรี่ HT
พวกเราคือจอดอ Just Do It
จอดอ Just Do It
กลับมาอีกครั้งและสนุกกับเรื่องภาพยนตร์ในรูปแบบพอดแคสต์นะครับผม
แม่เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาหน่อยมาคุยกันพอดแคสต์ยาวๆนะครับผมจัดเต็ม
โอ้โห เพอตัวอีกทีจัดพอดแคสต์กันมาจะจบปีใหม่แล้วครับผมจะขึ้นปีใหม่แล้ว
อุ้ย เพลินมาก
โอ้โห เพลินๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามีอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์สร้างสรรค์ให้รายการนี้ดีขึ้นไปอีกเหมือนกับที่โรง SF ไม่เคยหยุดพัฒนา คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับผม
ครึ่งเดือนแรกผ่านไปแล้วฮะโอ้โหเรียกว่าอันนั้นก็ว่าหนังดีเยอะแล้วแล้วก็จัดเต็มไปแล้ว
ครับผม ครึ่งหลังของปีนี้
ยิ่งกว่า
โอ้
พูดอย่างนี้ที่คุณ
มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน หลังจากโหเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกับทั้งหนังตลกอนิเมะดังและภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ส่งท้ายปีนะฮะ
ถูกต้อง
ธันวาคม 2020 ยังไม่จบเท่านั้นนะครับผม
ครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมบอกเลยครับว่า
คุณภาพแน่น
ถูกต้องเข้ากับเทศกาลช่วงปลายปีนะฮะ
เทศกาลแห่งความสุขเขาใช้คำนี้กัน
ถูกต้องเลยครับผมเราจะเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยดีนะฮะ <laughs> หวังว่า 2020 เราจะไม่ทำอะไรกันอีกแล้วนะฮะ
ครับผมเราจะไม่ hurt กันอีกแล้ว แต่เราจะ
ครับ
happy กันในโรงภาพยนตร์ครับ
นะ
วันนี้เรามีหนังน่าดูกันถึง 4 เรื่องนะครับผม
สี่เรื่องกันเลยทีเดียว
แต่แน่นอนสัปดาห์นี้ถ้าหลายคนฟังอยู่กำลังจะถึงแล้วครับสำหรับช่วงเทศกาลคริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas
อย่าลองเพลงเลยจ้ะครับเจอรี่ครับนะครับ
<laughs> อ่ะ
เจอรี่มีหนังเหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสที่สุดมานำเสนอใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมตั้งตารอมานานมากครับผมเพราะว่าภาคแรกผมชอบมาก
A Street Cat Named Bob
ถูกต้องเลยซึ่งถ้าใครไม่รู้จักบ๊อบนี่เท้าความนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวคนเป็นทาสแมวต้องรู้จักกันปะ
ถูกต้องแต่มันต้องมีคนไม่เคยเป็นทาสแมวมาก่อนต้องไม่รู้เอ้ย
คนเป็นทาสหมาอาจจะไม่รู้จัก
ทำไมบ๊อบต้องมาเป็นหนังถึงขนาดนี้
บ๊อบนี่คือใครบ๊อบคือใคร
บ๊อบดีแลน
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับผมบ๊อบคือแมวจรจัดนะครับที่เป็นตัวเยียวยาหัวใจของชายที่ชื่อว่าเจมส์โบเวนนะฮะเขาคนนี้เขาเคยเป็น
ครับผม
homeless หรือว่าคนไร้บ้านที่ติดยามาก่อนแต่ว่าพอน้องบ๊อบเนี่ยน้องแมวจ้มตัวนี้นะฮะ
อ๋อ น้องแมวจมนะครับ
ได้เข้ามาแมวจ้มนะฮะได้เข้ามาในชีวิตของเขาก็เริ่มทำให้ชีวิตเนี่ยออกจากความลำบากเป็นชายที่ดีขึ้นซึ่งภาคแรกเนี่ยทำโอ้รายได้โอเคมากเขาเลยทำภาค2แล้วก็ครองใจผู้ชมอย่างมากด้วยเช่นกัน
แล้วที่สำคัญนะครับผม พี่เจมส์โบเวนเนี่ย เป็นเรื่องจริงนะที่พูดมาเมื่อกี้
เป็นหนังสือด้วย
ใช่ก็คือเขาเอาเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับแมวส้มนะครับผม
ต้องบอก แมวส้ม
มาเขียนเป็นหนังสือแล้วกลายเป็นหนังสือระดับ best seller ขายดีทั่วโลกมีแปลภาษาไทยหลายเล่มด้วย
ถูกต้อง ใช่หลายเล่ม
นะครับผม
และมาภาค2ก็มาจากหนังสือเช่นกัน ในชื่อว่า A Christmas Gift from Bob นะครับผม
ของขวัญจากบ๊อบครับผม
เฮ้ยน่ารักนะครับผม
น่ารัก นะครับผมไม่ต้องถามแล้วหรอกเนาะว่าเรื่องราวระหว่างชายและแมวช่วงนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาไหน
ก็คงไม่ต้องถามว่าผมถ้าคริสต์มาสแบบนี้คงสงกรานต์มั้งครับ <laughs> แม่นะฮะเป็นเรื่องราวช่วงคริสต์มาสนี่แหละแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องบ๊อบจะถูกลักพาตัวโดย
เฮ้ย
ทางการ
อ๋อ
บอกว่าเฮ้ย คุณเลี้ยงแมวงี้ไม่ได้นะ
แมวจรจัด
แมวจรจัดอย่าเลี้ยงไม่ได้จะเอาไปอีกอ้าวไม่ได้ครับเจมขึ้นฮะจะทำการปกป้องน้องบ๊อบไม่ให้ถูกพากออกไปให้ได้
เป็นภาพยนตร์เรียกได้ว่าดราม่า comedy เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะทาสแมวทั้งหลายนะครับ
ถูกต้องดูแล้วใจฟูกับน้องขนฟูสี่ขานะฮะ
แล้วนั่นแหละครับนอกจากนี้ยังเป็นการไว้อาลัยเจ้าแมวส้มตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งจากเราไปปีนี้เลย
ใช่นะครับน้องบ๊อบที่เป็น internet sensation หรือว่าเป็นไวรัลของโลกเนี่ยได้จากเราไปแล้วและนี่ครับหนังเรื่องสุดท้ายของเขาไปดูกันได้ A Christmas Gift from Bob นะครับ
ใครสร้างเนี่ยคุณ
นี่ลืมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยผู้กำกับมาจากนี่เลยหนังหมาที่ผมชอบมาก
หนังหมา
หนังหมา A Dog's Way Home Charles Martin Smith นะครับผมคนนี้
เป็นผู้กำกับที่เชี่ยวชาญเรื่องของสัตว์สี่ขานะครับผม
ครับ ถูกต้องมะหมามาหมดนะมีมาน้องแมวบ้างนะฮะผมย้ายมาฝั่งอังกฤษบ้างนะฮะซึ่ง
ครับผม
บรรยากาศช่วงเทศกาลอย่างนี้เรื่องแบบ feel good อย่างเงี้ยผมว่าผู้กำกับคนนี้เขาทำได้ดีอยู่แล้ว
เหมาะกับทุกคนในบ้านนะครับผม
ใช่ฉะนั้นถ้าใครเป็นทาสแมวหรือว่าแฟนคลับน้องบ๊อบหรือว่าอยากจะไปดู
คนรักสัตว์แหละ
คนรักสัตว์อยากไปดูก็ดูได้เลย
ครับผม
นะฮะ
A Christmas Gift from Bob ครับของขวัญจากบ๊อบ
ใช่เลย
24 ธันวาคมในโรงภาพยนตร์ครับ
ก่อนคริสต์มาสคือ Christmas Eve 1วันนะ
แต่ถ้าสมมุติถึงวันคริสต์มาสแล้ว
อ้าวยังมีอีกเรื่องนี้
ยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องครับผมนี่ก็เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับผมจาก
อ้าว ครับ
Disney Pixar ครับผมที่สร้างผลงานครองใจผู้ชมมามากมายครับผม Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวงครับผม นี่ฮะน่าดูมากตรงที่แค่พูดชื่อผู้สร้างก็ซื้อแล้วนะครับผมพีทด็อกเตอร์ครับผม
ใครครับคนนี้
คนนี้เป็นผู้กำกับและเขียนบทผลงานขวัญใจมหาชนอย่าง Monster Inc.
ปัม
อัพปูซ่าบ้าพลัง
เฮ้ย
และที่สำคัญครับหลายคนครองใจมากๆ Inside Out โอ้โห
อันนั้นอัศจรรย์อารมณ์อลเวงใช่ไหม
ครับผม
อันนี้อัศจรรย์วิญญาณอลเวงการันตีเหมือนเป็นภาคต่อทางจิตใจ นะฮะของพีทด็อกเตอร์เลย
นี่คือ หลายคนเขาแซวนะดิสนีย์ประเทศไทยนะฮะเขาจะมีคำแบบว่า
เออ
อัศจรรย์อะไรแบบ
อัศจรรย์ล้อเลียน
จะมีแบบว่าจะมีคนเคยล้อว่าแบบว่าเนี่ยถ้าคุณเว้นบางคำออกเนี่ยแล้วก็ใส่คำใหม่จะได้ชื่อไทยหนังใหม่ดิสนีย์ <laughs> ก็เหมือนนี่ไง
เป็นสูตรสำเร็จไงอัศจรรย์
เอาอัศจรรย์เว้นวรรคอลเวงนะฮะ
อืม
ถ้ามีภาคต่อนะครับมีหนังใหม่ดิสนีย์นะฮะ ผมอยากให้คนคอมเมนต์ดูกันครับว่าอัศจรรย์จุดๆๆอลเวงนะฮะลองคอมเมนต์ดูครับว่าอยากให้เรื่องต่อไปใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ถ้าหนังเรื่องน้องบ๊อบเป็นของดิสนีย์ก็จะเป็นอัศจรรย์บ๊อบอลเวง
อัศจรรย์บะหมี่เกี๊ยวอลเวงอะไรอย่างนี้ลองเติมคำในช่องว่างกันครับผม
อลเวงไปหมดแล้วตอนนี้นะครับผม
กลับมาที่ชื่อหนัง
<laughs> โซลนะฮะ
ไม่ได้มีแค่พีทด็อกเตอร์ครับผมเขาได้ผู้เขียนบทและผู้กำกับร่วมอีกคนหนึ่งครับก็คือเคมพาวเวอร์สนะครับผม
อ่า ถูกต้องเลย
เขาคนนี้คือผู้สร้างหนังผิวสีที่เรียกว่ามาแรงมากเขาเป็นผู้สร้างซีรีส์อย่าง Star Trek Discovery นะครับผม
ใช่
รวมไปถึงหนังฟอร์มรางวัลที่จะได้ดูกันในต้นปีหน้าก็คือ One Night in Miami
อืมอืมอืมอันนี้น่าดูมากอันนี้น่าดูมาก
เรียกได้ว่าดิสนีย์ไม่เคยธรรมดาเอาผู้สร้างแต่ละคนมาต้องเรียกว่าเจ้ารางวัลและเจ้าคุณภาพรวมไปถึงเจ้าน้ำตา
เอ้ย คิดนานเลยครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> จากน้ำตา
เป็นอย่างนี้เสมอ
เฮ้ย
คุณชอบคือเราเข้าโรงหนังดูค่ายนี้ก็เข้ากันแบบว่าโอเคเราจะไปสนุก happy กัน
อืม
เวเนยออกโรงมา <laughs> น้ำตาปาดโอ้ยตาย
ทำไมตาแดงงั้นน่ะ
ตาบวมกันหมด
และผมที่ผมชอบเกี่ยวกับพิกซ่าก็คือเขาชอบเอาเรื่องสองเรื่องที่ไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้มาอยู่ด้วยกันได้อะอย่างเรื่องเนี้ยเขาเอาเรื่องวิญญาณเว้ย
ครับผม
มาผสมกับแจ๊ส
ดนตรีแจ๊สนะฮะ
ดนตรีแจ๊สเนี่ยซึ่งแบบเฮ้ยไม่น่าจะเข้ากันได้แต่ก็มาได้
และที่ไม่น่าเข้ากันได้ยิ่งกว่านะครับ
ก็คืออะไรครับ
เจมี่ฟ็อกซ์ครับผม มาให้เสียงพากย์เป็นโจการ์เนอร์นะฮะตัวเอกของเรื่องนี้
<laughs> มาอยู่กับการ์ตูน การ์ตูน ครับผม
ใครจะไปเชื่อฮะนักแสดงที่เรียกได้ว่ามี character ที่ค่อนข้างกวนโอ้ยห่ำๆ
ครับ
นะฮะมาอยู่กับ <laughs> โอดิสนีย์พิกซ่า
ครับผมมาพากย์เสียงเป็นโจการ์ดเนอร์ที่หลายๆคนดูตัวอย่างแล้วนึกว่าเป็นน้าโน้ตเชิญยิ้ม
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ไม่ใช่
พากย์ไทยก็ไม่ได้นะโน้ตนะครับผมเขาอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
ไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะฮะเขาคนนี้ครับ <laughs> เป็นครูมัธยมต้นโรงเรียนหนึ่งครับที่แบบมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรีแจ๊สที่มหานครนิวยอร์กโอ้ยเหมือนผมเลยนะฮะแล้วพอ จับพลัดจับผลูฮะ ได้ไปเล่น ก็
กำลังจะได้ไปเป็นแบบศิลปินดัง
กำลังจะได้ไปเป็นศิลปินดัง ดันก้าวผิดไปนิดเดียวครับตกท่อ แล้วไงครับเหมือน
ตาย
ตายดิ
ใครเห็นว่าตายตายไหม
ก็ว่าตายนะ ก็ตายนะฮะทำให้เขาหลุดไปอีกโลกหนึ่งครับเขาเรียกว่า The Great Before ฮะหรือที่ภาษาไทยเรียกว่า
อ๋อ โลกวิญญาณครับผมโลกหลังความตายก่อนจะไปเกิดใหม่
ถูกต้องเลย
เป็นช่วงพักนะฮะเป็นช่วงแวะข้างทางนะฮะ
ยังคัดสรรอยู่ว่าจะได้ไปเกิดหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับผม
และพอเขาได้ไปอยู่ที่ The Gate Before เนี่ยนะฮะเขาก็ได้ไปเจอกับวิญญาณหมายเลข 22 หรือว่า 22 นะฮะที่ เหมือนเธอเนี่ยชอบจะอยู่ในโลก The Great Before มากไม่อยากไปเกิดใหม่แล้ว
ติดที่นี่มา100ปีแล้ว
เออ
ยังไม่ไปเกิดใหม่
ไม่ไปเกิดใหม่สักทีชอบติดใจอะไรนักหนา
นะครับผม อะไรเนี่ยคนอะไรเนี่ยอยู่ที่เดียวโอ้
นะฮะ อุ้ย
คนอะไรไม่รู้อยู่ที่เดียวนานเหลือเกินไม่ไปไหนสักทีไม่เข้าใจนะครับผม
ครับ ไม่ move on อ่ะนะฮะ
นะเป็นตัวละคร22ก็คือเป็นคนไม่ move on ไม่ไปไหน
ไม่ move on
นะครับแล้วยังไงต่อเนี่ย
โจการ์ดเนอร์เนี่ยฮะเขาก็แบบอ่ะเพิ่งตายใหม่ๆนะก็เลย
ไม่เคยตายมาก่อน
อยาก อยากไม่เคยตายมาก่อนแล้วอยากจะกลับไปมีชีวิตไงแล้วก็แต่ว่าต้องมีวิญญาณคอยช่วยด้วยก็เลยแบบพยายามโน้มน้าวตัว22เนี่ยให้แบบอยากไปมีชีวิตอีกครั้งเพราะว่าเธอไม่อยากมีชีวิตแล้วให้รู้ว่าชีวิตเนี่ยมันน่าอยู่ยังไงมันสวยงามยังไง
คือเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเอาเรื่องความตายมาหยอกล้อเพื่อให้คนดูได้เห็นคุณค่าของเวลาและชีวิตที่มีอยู่นั่นเองโอ้ นะฮะแต่ใครจะเชื่อนะฮะมันดูเป็นประเด็นที่ hardcore มากกับการขายหนังเด็กนะ
ใช่ความตายอะคุณ ไม่แต่ว่าพิกซ่า
คือเฮ้ยลูก7 ขวบแล้วปีนี้เดี๋ยวพ่อพาไปดูลูกเรื่องความตายนะฮะตายแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวลูกมาดูกัน
ไม่แต่พิกซ่าเขาเพิ่งเล่นเรื่องตายๆเยอะนะโคโค่เขาก็เล่นมา
ใช่ใช่ ใช่จำฉันให้ดี
อ๋อ
ไม่อยากจะบอกกล่าวคำอำลา นะครับผม
ก็เล่นมาแล้วนะฮะอันนี้มาแบบมีสีสันมากขึ้นหน่อยนะฮะเป็นแบบมีแบบวัดเชานิดหนึ่งเพราะพีทด็อกเตอร์เนี่ยอย่างที่รู้กัน Inside Out นี่โหคอนเซปต์มาสุดยอดมากๆ
ใช่คอนเซปต์สุดยอดมากแล้วเรื่องนี้ดูเหมือนว่าคอนเซปต์จะล้ำยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าพวกเราสองคนเคยได้ไปดูเรียกได้ว่าสิ่งที่ว่าเป็น preview ของทางค่ายคือมันไม่ใช่แค่เหมือนในตัวอย่างนะคุณมันไประดับจักรวาลอะไม่รู้จะอธิบายยังไงภาพที่เขามา
ใช่ อืม ใช่
present เราเมื่อปีที่แล้วอะ มันบ้ามากเลยอะ
คือ concept art เขาแบบว่าหลุดโลกมากหลุดไปจักรวาลอื่น
คือมันเหนือกับแค่เรื่องโอกาสของชีวิตและความตายแล้วมันไปไกลกว่านั้นแต่ไกลขนาดไหนอะคำตอบเดียวที่เราจะหาได้ก็คือการไปดูในโรงภาพยนตร์ครับ
อ่า ถูกต้องครับผม
โอ้โห
วันคริสต์มาสครับผมการันตีโดย Rotten Tomatoes 100%
Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวง 25 ธันวาคมอบอุ่นหัวใจพร้อมกันทั่วโลกครับผมเขาเลิกฉายพร้อมกันทั่วโลกนะครับดิสนีย์ตอนนี้
นะ ถูกต้องเลยไม่ต้องกลัวครับว่าจะพลาดฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมซื้อตั๋วในแอป SF Cinema ตอนนี้เลยครับผม
แล้วมาถึงโค้งสุดท้ายของปีนี้อีกครับผม
ครับอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
สัปดาห์ 30 ธันวาคมครับผมปิดปีทั้งทีต้องมีเพิงบรรลัยกันครับผม
เฮ้ย
ผู้กำกับที่หลายคนครับขนานนามเขาว่าผู้กำกับสายอวยเมียครับผม Paul W.S. Anderson นะครับผม
อ่าฮะ
ผู้กำกับผู้อยู่เบื้องหลังแฟรนไชส์ <laughs> Resident Evil ผีชีวะครับผม
เป็นเกมที่ดีที่สุดระดับตำนานแต่เขาเอามาย่ำยีไม่เหลือชิ้นดีนะฮะ
แต่มันก็ยังเป็น หนังจากเกมที่ทำเงินดีที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จนถึงตอนนี้นะครับผม
ถูกต้อง ฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่
Capcom ครับผมจะแบบว่าเฮ้ย พี่พอครับ
ครับ
มีเกมไหน อยากจะไปทำหนังอีกไหมครับ และแน่นอนครับ ถ้าในค่ายนี้นะครับ นอกจาก Resident Evil แล้วก็จะมีเกมหนึ่งครับที่ชื่อว่า Monster Hunter นะครับ
Monster Hunter
เกมแนว RPG ครับที่ให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นยอดนักรบพิชิตมังกร
หรือนักล่าแย้นั่นเอง
นะฮะ นักล่าแย้ฮะ <laughs> AKA
<laughs>
ซึ่งปีที่ผ่านๆมานะฮะเกมภาคใหม่อย่าง Monster Hunter World เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ทั่วโลกครับ เป็นหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วก็สนุกที่สุด ใครชอบเกมอย่าง
ใช่
World of Warcraft หรือว่า The Witcher เนี่ย นี่เป็นเกมที่ตอบโจทย์มากนะครับ
คือถ้าใครซื้อ PS4 มานะ แล้วไม่เล่น Monster Hunter ซึ่งพวกเรานะฮะ ไม่ได้เล่นนะฮะ
เสียชาติเกิดนะฮะ
<laughs> เสียชาติเกิดมากนะฮะ
ดังนั้นต้องรีบไปกด PS Store ด่วน
<laughs> ไปเล่นได้แล้ว และก็นี่จะมี DLC ของหนังด้วย
Iceborne แล้วก็มี Iceborne มาก่อนหน้านี้นะฮะ
Iceborne
แล้วก็กำลังจะมี DLC เหมือนที่เจอรี่ว่าไป
ใช่ พี่มิล่าไปอยู่ในเกม
โยวิช
<laughs> ใน Monster Hunter PS4
อยากให้พี่จาไปด้วยอ่ะนะเผื่อเขาอยากเข้าไปเกมแล้วแบบไปหาไกด์เนี่ย
เออหรืออาจจะปล่อย ใกล้
<laughs> จะไกล
คืออันนี้เขาปิ้งแย้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ
เฮ้ยอยากก่อนจะไปไกลกว่านั้นมาก่อน
<laughs> เล่าเรื่องส่วนซิเป็นยังไงเนี่ยไม่ใช่ไม่มี
หลังจากเกมประสบความสำเร็จนะครับ แน่นอนครับก็จะมี Live Action นะครับ Film Adaptation ตามมานะครับ
แน่นอน
ฉบับภาพยนตร์ครับแน่นอนครับ ไม่ใช่ใครอื่นที่จะมารับบทนำของเขาคนนั้น
ก็คือ
เธอคนนั้นก็คือมิล
Alice
อลิส My name is Alice นะครับผม
<laughs> My name is Alice นะฮะ
มิลล่าโยโววิชนะครับผม เธอคนเดิมครับ เธอชื่ออลิสแต่เรื่องนี้รับบทเป็นอาร์เตมิสนะครับผม
ไม่ใช่ Artemis Fowl นะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับอาร์เทมิสครับ หัวหน้าทีมทหารชั้นยอดแห่งสหประชาชาติครับ ที่อยู่ๆก็ถูก เดินทางไปผ่านแกนวาร์ปครับ ทะลุมิติไปสู่แดนพิสดารที่เต็มไปด้วยอสูรกายยักษ์
เฮ้ย
หรือที่คนไทยเรียกกันว่า แย้นะครับผม และในระหว่างที่เธอและพวกครับกำลังหาทางกลับบ้านนะครับผม
หมดเลย หมด พัง ครับ
อาร์เทมิสครับก็ต้องเอาตัวรอดจากพวกแย้มหากาฬทั้งหลาย รวมไปถึงการได้พบกับเจ้าถิ่นอย่าง The Hunter ครับผม นักรบปริศนาที่รับบทโดยโทนี่จาจาพนมยีรัมของพวกเรานะครับผม
โทนี่จ้า
ชายผู้มีทักษะพิเศษมากมายในการเอาชีวิตรอดในโลกพิสดารแห่งนี้
ซึ่งเราจะลุ้นกันครับว่าจ่าพนมในเรื่องนี้จะพูดอังกฤษกี่คำ
ครับผมหรือเขาจะพูดว่า แย้กูอยู่ไหนนะครับ หรือเปล่า
Diablos where are you
นะครับผมจากตัวอย่างนะฮะดูเหมือนจะเป็นโลกที่คนในนั้นไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่
ครับ
นะครับผมแล้วก็เอา
เอามาอีกโลกหนึ่งนี่
ใช่
มาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ
นี่ถือเป็น นี่ก็เป็นหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์เรื่องแรกเลยจริงๆ ที่พี่จาของเราได้รับบทนำนะครับผมทีมงานก็ใจดีเหลือเกินนะครับแทบไม่ให้พี่ผมเนี่ย <laughs> พูดประโยคอะไรเลยนะฮะดูตัวอย่างมาทุกครั้งที่มิลล่าถามคำถามนะครับพี่จาจะตอบอะไรนะครับตัวอย่างจะตัดไปทันที
ครับ
เหมือนรู้ใจว่าอยากเห็นคนไทยไปดูพี่จา <laughs> อยากดูพี่จาเต็มๆต้องไปดูในโรงนะฮะคือแบบ What happened to your family เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอ พี่จากำลังจะขยับปากปุ๊บตัวอย่างแม่งตัด
ตัดไปทันที เพื่อความอยากรู้อยากเห็นนะ
พี่จาพูดแค่ชื่อมังกรในเรื่องนะฮะ พูดชื่อแย้ รวมไปถึงตัวอย่างล่าสุดของจีนนะฮะโอ้โหและญี่ปุ่นนะฮะเปิดตัวฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สร้างประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์นะครับผมพี่จาปิ้งแย้นะครับผม
<laughs>
นะฮะหลังจากที่เราได้เห็นคนไทยปิ้งไก่กันมาเป็น
หนังอาหลองว่ามีเป็นแบบซีรีส์ได้แล้ว
โอ้โห
นี่เขานำพาวัฒนธรรมไทยไปสู่ระดับโลกนะฮะ
ใช่ไม่ใช่คุณ ปิ้งแย้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในเกม
อ๋อครับ
แต่นั่นแหละมันตลกดีที่แบบอยู่ๆแบบเฮ้ยเป็นเกมญี่ปุ่นนะ
ครับ
ตัวละครในเรื่องที่พี่จารับบทเนี่ยจริงๆ original ก็เป็นตัวละครแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย
เออ ใช่
แต่เขาให้คนไทยมาเล่นแล้วให้คนไทยที่เรียกได้ว่าประเทศที่มีวัฒนธรรมการปิ้งไก่เนี่ยมาแสดงด้วยก็ถือเป็นการ cross over ที่ยิ่งใหญ่แห่งปีส่งท้ายปีนะฮะ สิ้นปีนี้เราจะปิ้งแย้ด้วยกันครับปิ้งแย้แฮชแท็กครับผม
30 ธันวาคมนี้ครับผมในโรงภาพยนตร์ SF Cinema เท่านั้นในโรงซิกมานี่
โอ้โห
โอ้โห
Sigma MX4D บอกเลยว่าเรื่องนี้มีครบครับสำหรับ Monster Hunter มารอดูกันว่าเรื่องนี้จะแป๊กหรือปัง ต้องใช้คำนี้เพราะว่า มันน่าลุ้น
ลุ้น แต่ผมดูตัวอย่างแล้วน่าจะปังว่ะ
ใช่ เอเชียนอย่างเราเนี่ยชอบมากอะไรที่มีสัตว์ยักษ์ๆเนี่ย
โอ้สัตว์ประหลาดนี่บอกมาเลย Godzilla The Meg มานะฮะ
จัดไปแบบเบิ่มๆเรื่องนี้เบิ่มๆส่งท้ายปีรอดูกันว่าบ้านเราจะทำสถิติอะไรน่าสนใจหรือเปล่าผมมั่นใจมากเลยว่าหลายคนที่ฟังและดูอยู่ตอนนี้อยากจะดูเรื่องนี้มากผมก็เหมือนกันถ้าหนังประสบความสำเร็จแน่นอนครับเราจะได้เห็นนักแสดงชาวไทยได้มีแฟรนไชส์เป็นของตัวเอง
ถูกต้อง
นี่เป็นหมุดหมายสำคัญมากเรื่องหนังดีไม่ดีผู้กำกับทำหนังดีถูกใจเราบ้างไม่บ้าง เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการภาพยนตร์ไทย คนไทยกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์เลย ผมลุ้นมากผมเป็นแฟนคลับแบบพี่จามาเสมอ
คือพี่จาไปเล่น Fast 7 มาแล้ว แล้วก็ไปเล่น
ใช่ โอ้ยหนัง จีน
Triple X อะไรก็เล่นมาหมดแล้ว
หนังจีนฟอร์มยักษ์ก็เล่นมาหมดแล้วแล้วนี่เป็นโอกาสที่แบบว่าคนไทยทุกคนจะดูหนังแบบใหญ่ๆแล้วก็ได้เห็นคนไทยด้วยกันมัน
เออ ใช่ แฟรนไชส์ที่คนติดตามด้วยอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่อะไร
พูดแล้วน่าตื่นเต้นมากอยากดูเลยครับ30ธันวาคมครับ แต่30ธันวาคมยังไม่หมดเท่านั้นนะเจอรี่
ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นหนังฟอร์มยักษ์โอ้โหใช้คำนี้ทั้งเดือนอะเดือนนี้ ดีใจเนาะรู้สึกว่าแบบ
เพราะว่าเดือนที่ผ่านมากลางๆหมดเลย
เป็นหนังฟอร์มกลางเป็นหนังฟอร์มเล็กเป็นหนังไอเดียล้ำแต่ไม่ค่อยมีได้พูดเลยว่าหนังฟอร์มยักษ์เนี่ยครับ
เล็กหมดเลย ปีท้ายนี่แหละตอนเดือนสุดท้ายนี่แหละกล้าพูดเลยว่าเบิ่มเบิ่มนะครับผมสำหรับภาพยนตร์เอเชีย ที่เรียกว่าเป็นฟอร์มยักษ์บล็อกบัสเตอร์ครับผมแอคชั่นไซไฟจัดมานะฮะก็คือ SEOBOK ครับผม มนุษย์อมตะ
เรื่องนี้นะฮะได้2หนุ่มสุดฮอตของวงการภาพยนตร์เกาหลีครับผมมีทั้งกงยูจาก Train to Busan แล้วก็ผลงานอีกมากมายถ้าพูดปุ๊บก็จะได้รายการ1ชั่วโมงนะครับผม
<chuckles>
รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มที่มาแรงที่สุดในศตวรรษนี้ของเกาหลีอย่างพักโบกอมนะครับผมโอ้โหเป็นการเผชิญหน้าประชันบทบาทครั้งสำคัญเลยของวงการเกาหลีครับผมเรื่องราวเป็นยังไงส่งให้เจอรี่ครับผม
ครับผมกงยูเนี่ยฮะหรือว่าพระเอกที่เรารักเนี่ยรับบทเป็นมินกีฮอนครับผมเขาคนนี้ครับเป็นอดีตสายลับที่ป่วยเป็นโรคระยะสุดท้ายครับผมหมดสิ้นแล้ว
กำลังจะตาย
โอ้ hopeless มากแต่ว่าเขากลับได้รับภารกิจสำคัญต่อมนุษยชาติมากๆเพราะว่าเขาต้องไปปกป้องโคลนนิ่งครับผม ที่ชื่อว่า SEOBOK ฮะ ให้พ้นจากกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะฮะว่าจะเอา SEOBOK เนี่ยไปทำเป็นอาวุธอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยต้องปกป้องให้พ้นจากเงื้อมือพวกนี้
อ๋อ
นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวเป็นยังไงไปติดตามต่อ
ช่วงเวลาสุดท้ายของนักฆ่ากับมนุษย์โคลนนิ่งคนแรกของมนุษยชาติ
ถูกต้อง
หลายเสียงเขาบอกมาว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นไซไฟไอเดียล้ำที่ตัวอย่างกักมากๆเขาบอกว่าตัวอย่าง
คือไม่ได้เผยเลย
โคตรกัก
อ้าว
มันมีอะไรมากมายที่หนังจริงรอเปิดเผยอยู่
อืม
ตัว SEOBOK มันมีอะไรมีเงื่อนงำอะไรมีพลังอะไรหรือเปล่าไม่มีใครเฉลยออกมาต้องไปดูในโรงและที่น่าสนใจครับหลายคนที่ติดตามภาพยนตร์เกาหลีมาจะมีหนังดราม่าเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่า
อ่า
เจ้าน้ำตาแล้วก็ซาบซึ้งมาก
อืม ผู้กำกับอียงจูเนาะเป็นคนกำกับ
ๆใช่ ซึ่งเขาคนนี้เลยครับคือผู้กำกับ SEOBOK นะครับผม
อืม
มารอดูกันว่าเขาคนนี้หลังจากที่ทำเราปาดน้ำตากันไปยับแล้วมากำกับหนังแอคชั่นไซไฟมันจะล้ำได้แค่ไหนและแน่นอนมันจะซึ้งได้แค่ไหนในรูปแบบไหน
อืม ล้ำปนน้ำตาว่ะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยดูทรงแล้วมันน่าจะมาเกี่ยวกับแบบว่า มิตรภาพที่แตกต่างจากคนทั่วไป
อืม
ถูกเอามาแบบนำเสนอ
แล้วก็พระเอกเป็นโคลนนิ่งคนแรกของโลกด้วยเนาะก็อาจจะมีแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆในโลกใบนี้ คล้ายๆ Wonder Woman อีกแล้ว
ใช่ก็พูดง่ายๆว่าคอหนังนะฮะก็หลังๆคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วแหละสำหรับเกาหลี
อืม
นะฮะ เลเวลคุณภาพเขาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไม่แน่
พาราไซก็ไปแล้ว
SEOBOK อาจจะมาช่วยปาดน้ำตาแล้วก็ให้ความมันกับคุณส่งท้ายปีก็ได้ครับ
เยียวยาหัวใจหน่อยนะฮะ
SEOBOK ครับผมมนุษย์อมตะ30ธันวาคมในโรงภาพยนตร์ครับ
อืม
และสุดท้ายส่งท้ายปีนะฮะเผื่อใครอยากจะฮากันส่งท้ายหน่อยยังมีหนังตลกสัญชาติไทยอีกหนึ่งเรื่องจากโอ้โหดาวตลกที่ไม่มีใครในประเทศนี้ไม่รู้จักหม่ำจกมกครับผม
จกมก กับคุณชายใหญ่นะฮะอย่างที่รู้กันว่าเคยมีมาแล้วเรื่องหนึ่งก็คือวงคำเหลา
วงคำเหลา
วงด้วยนะ
ใช่วงคำเหลาครับผม
โอ้โหนี่ต้องมีแบบเสียงซอเสือชัดเจนมาก
ใช่ วงคำเหลา
วงคำเหลานะฮะซึ่งเรื่องนี้ฮะเขายกระดับความกาวไปอีกขั้นหนึ่ง
ยังไงครับ
เพราะว่าพี่หม่ำครับ ไม่ได้รับบทเป็นแค่คุณชายใหญ่ แต่ยังรับบทเป็นโอ้โหท่านพ่อหญิงกลางหญิงน้อยหญิงเล็กชายเล็กมาหมดทุกคน
เรียกว่าแทบทุกตัวละครเป็นพี่หม่ำหมดเลย
หมดเลย
นะฮะนี่เป็นตัวอย่างของการสร้างภาพยนตร์ยุคโควิดนะครับผม เขาบอกว่าการที่นักแสดงคนต่อมีคนต่อหลายคนเนี่ยมาแบบมีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันอันตรายเสี่ยงติดโรคนะฮะแต่พี่หม่ำ
น้อยที่สุดดีกว่า
อยากทำหนังครับอ๋อถ้าคนอื่นเล่นกับฉันไม่ได้ฉันก็
เล่นคนเดียวเลย
เล่นกับตัวเองนะครับผม แล้วในตัวอย่างนะฮะโคตรล้ำ
โอ้โห พัน
<laughs> โคตรกาวอ่ะ
นาโตะมาภาคด้วยโอ้โห
คือเรื่องราวเป็นยังไงไม่สำคัญครับเรื่องราวความวายป่วงในตระกูลวงคำเหลาครับผมที่มีน้ำหม่ำเนี่ยเล่นเป็นกับทุกตัวละคร
ถูกต้อง
<laughs> รอดูว่าน้ำหม่ำเนี่ยกับน้ำหม่ำและก็น้ำหม่ำเนี่ยจะมีเกมแย่งชิงอำนาจบารมีเงินทองและศักดินาและหน้าตากันอย่างไรในเรื่องราวของคุณชายใหญ่ครับผม
ยิ่งกว่าสปลิตจิตหลุดโลกนะฮะ
ครับผม30ธันวาคมเหมือนกันครับในโรงภาพยนตร์ครับผม
<laughs> โอ้ยเลือกยากเลือกยาก
บอกเลยว่า เลือกทำไมไปดูหมดเซ่ หยุดกันยาวๆทั้งทีแบบนี้ก็ไปดูหนังกันดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเลือกค่อยๆดูได้เพราะหนังหลายเรื่องฉายหลายสัปดาห์
ถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องราคาเพราะว่า SF เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย
โปรโมชั่นของ SF เนี่ยเรียกได้ว่าน่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับผมเราเนี่ยมีมานำเสนอเพียบหนังดีน่าดูก็มีเยอะเช่นเดียวกับโปรโมชั่นของทาง SF ครับผมเขาก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าโรงไปหากับอ้ายคนหล่อลวงนะครับผม
ครับ
SF เขาบอกเลยว่ามี SF Exclusive Collection ครับผมมีที่นี่ที่เดียวครับผมกับ combo set ของอ้ายคนหล่อลวงครับผม
โอ้
239 บาทครับรับไปเลยทั้งน้ำอัดลมแล้วก็ป๊อปคอร์นจุๆอิ่มๆฮาเต็มๆกับหนังเรื่องนี้นะครับผมเป็น
เป็นลายพิเศษเลยนะ
ใช่เป็นลายโลโก้ของภาพยนตร์แล้วก็มี2สีนะครับผมรวมไปถึงถังป๊อปคอร์นลายอ้ายคนหล่อลวงด้วยนะครับผม
ครับผม
นี่เลยมีแค่ SF ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม สะสมได้เพราะว่าแก้วมี2สี
ระวังอย่างเดียวก็คือฮาจนป๊อปคอร์นติดคอนะจ๊ะ
เอ้ยกินเบาๆเลือกเวลากินด้วยนะฮะ
เรื่องนี้อาจจะป๊อปคอร์นเหลือนะฮะจังหวะฮาเยอะนะฮะต้องอาจจะเครียดหน่อย
ไม่เหลือเวลาให้กินเลยนะครับผม
และแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราเรียกว่าจะไปดูหนังแล้วต้องมีป๊อปคอร์น
คือหนังใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องซื้อป๊อปคอร์นเป็นเซต bucket set มาเพื่อสะสมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็หนังเรื่องที่น่าสะสมที่สุดประจำปลายปีนี้ก็ไม่มีเรื่องไหนนอกจาก Wonder Woman 1984 นั่นเองครับผม ซึ่งเขามีชุดพิเศษนะเป็นนี่เลยเป็นตัวละคร Wonder Woman นะฮะเป็น Bobblehead
เป็น topper แปะอยู่ข้างบนแก้วน้ำ
นะ ใช่ถูกต้องเลยคือไม่ต้องห่วงว่าโอ๊ยจะเป็นรูปโล่ Wonder Woman เป็นตัว Wonder Woman เลย
มาเป็นตัวตัวเลยนะฮะ
199 บาทเท่านั้น บวกคู่กับป๊อปคอร์น
มาพร้อมป๊อปคอร์น
64 ออนกินกันแบบคุ้มนะฮะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
มาคนเดียวก็ได้มาคู่ก็ได้
และแน่นอนอีกหนึ่งตัวเลือกครับผมสำหรับการชมภาพยนตร์ในยุคนี้ SF มีให้มากมาย อยากดูโรงใหญ่ๆ จอดีๆ ระบบเสียงที่สุดยอดมากๆ มีซิกมาให้
หรือว่าจะเป็นเข้าถึงหนังได้แบบเต็มประสบการณ์ที่สุดอย่าง MX4D
ก็มีให้แต่วันนี้ครับที่
อ่า
SF World Cinema นะฮะเขาเพิ่งจับมือกับ
ครับ
OMAS ครับสุดยอดแบรนด์ที่นอนนะฮะเพื่อเปิดตัวโรงใหม่ครับ The Best Cinema ครับโรงนี้ไม่ต้องนั่งดูแต่นอนไปเลยนะฮะ
เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะฮะ ที่เอาเตียงมาไว้ในโรงภาพยนตร์
เป็นเตียงคุณภาพจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเตียงสั่งทำแบบเฉพาะแบบว่าทั่วไปปกติ
อันนี้มีแบรนด์นะฮะ มีแบรนด์นะฮะ
เป็นเตียงแบรนด์จริงๆ ครั้งแรกในโลกเลยนะฮะที่ OMAS เนี่ยแบรนด์เครื่องนอนระดับโลกเนี่ยมาอยู่ในโรงหนัง
ใช่
ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่เกาหลี แต่เป็นที่ประเทศไทยของเรา
ครับผม
นะครับ เรื่องภาพเสียงไม่ต้องห่วงครับ มาพร้อมกับระบบเครื่องฉายนะครับ Digital Cinema 4K
แล้วก็เสียง 7.1 ด้วยนะฮะ
รวมไปถึงโอ้โห รอบทิศทางนะครับผม และที่สำคัญระหว่างรอดูหนังเขามีเล้าให้นั่ง รวมไปถึงใครอยากมีป๊อปคอร์นมีน้ำสามารถหยิบใส่ถาดแล้วเดินเข้าไปในโรงได้เลย
ใช่ ไม่อั้นด้วยนะ เพราะว่า
ไม่อั้นใช่ไหม
ไม่อั้นด้วย คุณจะออกมาหยิบเพิ่มก็ได้ เรียกพนักงานมาก็ได้อ้าว
ก็คือ feel เหมือนนอนดูหนังอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่านี่
แต่ว่ามีคนบริการด้วย
โอ้โห มีคนบริการ
ไม่อั้นด้วยโอ้โห
บนที่นอนมูลค่ารวมการก่อสร้างทั้งหมดแล้วที่นั่งหนึ่งเนี่ยมากกว่าล้านบาท
1 ล้านบาท แต่ว่าซื้อตั๋วได้ในราคา
900 ถึง 1,000 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โห
โอกาสพิเศษผมบอกเลยว่านี่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก
ใช่
จอดอ JUST Do IT ไปดูมาแล้วบอกเลยว่าฟิน เด็ดดวงนะครับผม
และ
แน่นอน SF ยังไม่หมดเท่านั้นครับ อีกสิ่ง
มาต่อที่ป๊อปคอร์นเลยฮะ ตอนนี้เขาก็มีหลายช่องทางให้คุณได้เลือกกินนะฮะ
ครับผม
ไม่ต้องมาโรงภาพยนตร์อย่างเดียว คุณสั่งในแอปพลิเคชันมากินที่บ้านก็ได้
อ๋อ มีหน้าหลังๆ เวลาไปซื้อตั๋วแล้วเห็นคนใส่เสื้อ Grab เขานึกว่าแบบว่าเขาพัก Grab แล้วเข้าไปดูหนัง
พี่แก๊ป
แต่สรุป อ๋อ พี่เขาคือ
ไม่ได้มาแอบดูหนัง ไม่ได้แอบมาดูหนัง แอบมาซื้อป๊อปคอร์นให้พวกคุณนั่นแหละ
อ๋อ
ตอนนี้เขาเพิ่มมา1แอปแล้วครับ Robinhood โหลดมายัง
ยังครับ
ลองเลยครับ มีโปรโมชั่นพิเศษ
ทำไมต้องโหลดทำไมต้องโหลด
1 แถม 1 ในแอป
เอ้ย
Robinhood ตอนนี้สั่งได้เลยนะฮะ โอ้โห
แต่นอกจากแอป Robinhood นะครับ ก็ยังคงสามารถสั่งได้ครับจาก Grab Food Panda แล้วก็ Line Man นะครับ ครบถ้วน ครบครันนะครับ
ครับผม remark นิดหนึ่งเรื่อง Robinhood นะฮะ สั่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียว
โอ้ และอีกของดีสำหรับคนรักหนังครับ ที่ไม่มีไม่ได้เลยก็คือ SF Plus นะครับผมสิทธิพิเศษสำหรับคนรักหนังเท่านั้น
ต้อง
ที่สมัครฟรี แถมช่วงนี้ถ้าคุณเติมเงินเข้าบัตรนะครับ เขามีของฟรีแถมเพิ่มเติมให้อีกด้วย
โอ้โห จะแจกอะไรขนาดนี้เนี่ย SF
เติมเงิน 500 บาทครับ รับป๊อปคอร์นขนาดไซส์ M ไปเลยนะครับจำกัด 10,000 สิทธิ์นะครับ
อ้าวรีบหน่อยรีบหน่อย
เติม 1,000 ครับ รับไปเลยบัตรชมภาพยนตร์ deluxe 1ที่นั่งนะฮะจำกัด 5,000 สิทธิ์นะครับผม
โอ้ยิ่งรีบเข้าไปอีกนะฮะ
รวมไปถึงครับเติมเงิน 3,000 บาท รับไปเลยครับ ที่นั่งโซฟาสวีทนะครับ 1 คู่
โอ
จัดเต็มกว่านี้มีอีกไหมไม่มี
นี่แค่เติมเงินนะไม่ต้องซื้ออะไรเลย
ใช่ก็คือ
ได้โซฟาสวีทมาด้วย
คือจะเอาเงินไปซื้อตั๋วหนังหรือว่าซื้อป๊อปคอร์นอะไรดูอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเติมไปที่นี้ได้ของแถมเพิ่มอีกด้วย และอย่าลืมนะครับเป็นสมาชิก
อ้าว ครับ
SF Plus ดูหนังหนึ่งเรื่องก็เป็นแต้มนะครับเอาไปแลกอย่างอื่นได้อีก
ใช่
ก็
เป็นขั้นบันไดคือโอ้โหก้าวต่อไปก็ได้อีกแล้วก้าวต่อไปก็ได้อีกแล้วมีแต่ได้กับได้ครับผม SF Plus ตอนนี้
ใช่ครับผม
สมัครเลย
จัดไปโอ้โห ครบถ้วนครบกันเรียกได้ว่ามีทั้งหนังและโปรโมชั่นดีๆจาก SF Cinema
เป็นเจ้าเดียวที่ให้คุณได้เยอะขนาดนี้
ใช่ครับผม
โรงใหม่ก็เอามาให้โปรโมชั่นยังจัดเต็มรออะไรล่ะคุณ
ไปเลยครับไปดูหนังกันมีความสุขด้วยกันส่งท้ายปีครับผม
ครับผม
โหสิ้นปีแล้วแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าคุณอยากไปดูหนังเรื่องไหนส่งท้ายปีครับผม
ใช่ครับผมบอกเราหน่อยบอกเราหน่อยแล้วก็ส่งท้ายปีแบบนี้ก็ขออวยพรทุกคนด้วย
ก็ขอให้ปีหน้านะฮะเป็นปีที่ดีมีหนังบล็อกบัสเตอร์มากขึ้นกว่าที่เคยครับผมจะเรียบ
เช่นกันครับผมอย่าเลื่อนอีกเลยนะครับผม
<laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับจะได้มีแรงดูภาคต่อหนังหลายเรื่องที่เลื่อนฉายไปปีหน้า
ครับผมอยู่กับเราไปนานๆผมเจอรี่
<laughs> วันนี้ผมแชมป์ธกิจครับ
HD ครับ
พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ที่จดอ Just Do It
สวัสดีครับ จอดอ just do it
พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ
ส่วนดูภาษาไทย